เขาบอกว่าเขาไม่รับอิสลามหรอกเพราะเขาชอบกินหมูนะตกลงที่พูดแบบนี้เนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าอิสลามคือสัจธรรมรู้แล้วใช่ไหมว่าอิสลามคือสัจธรรมรู้แล้วใช่ไหมว่ามีสวรรค์รออยู่หลังจากความตายรู้แล้วใช่ไหมว่ามีนรกรออยู่นะครับมันก็เหมือนกับคนคนหนึ่งเนี่ยค้ายาเสพติดทำสิ่งที่ผิดกฎหมายจนกระทั่งว่ามัวเมาหลงอยู่กับผลประโยชน์ในการค้ายาเสพติดแล้วก็พูดว่าผมไม่สนหรอกสวรรค์นรกอ่ะเปรียบเสมือนว่าผมไม่สนหรอกกฎหมายอ่ะผมไม่สนหรอกติดคุกอ่ะผมไม่สนหรอกประหารชีวิตอ่ะเพราะผมกำลังมีความสุขกับทรัพย์สินที่ผมกำลังได้จากการทำผิดกฎหมายอยู่ไม่ต่างอะไรกับพูดแบบนี้เลยแต่ผมต้องบอกแต่ต้นคลิปไงว่ามั่นใจแล้วใช่ไหมที่พูดแบบนี้ผมไม่รับอิสลามหรอกเพราะผมชอบกินหมูก็ตกลงรู้แล้วใช่ไหมว่าอิสลามคือสัจธรรมพระเจ้ามีจริงกุรอานมาจากพระเจ้าจริงมีสวรรค์นรกรออยู่รู้แล้วใช่ไหมถ้าไม่ถ้ารู้แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่บอกว่าผมรู้แล้วค้ายาเสพติดผิดกฎหมายติดคุกตลอดกาลได้หรือถึงขั้นถูกประหารชีวิตได้แต่ผมชอบผมชอบผลประโยชน์ผมรักในกำไรเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดมันได้มาอย่างง่ายดายมากผมชอบผมรักตรงนี้เหมือนกับรักหมูอะชอบกินหมูอะถ้าพูดแบบนี้ใครจะพูดแบบนี้บ้างคนที่รู้แล้วว่ามีอะไรรออยู่มีคุกมีตารางรออยู่คุณหมดอิสระเลยหรือการถูกประหารชีวิตรออยู่นะครับมีใครไหมที่มีสติปัญญาที่ฉลาดเนี่ยจะพูดแบบนี้ว่าผมเนี่ยไม่สนหรอกคุกตารางผมไม่สนหรอกจะถูกประหารชีวิตอ่ะเพราะผมรักในเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดรักในกำไรมาจากการค้ายาเสพติดมีใครไหมที่มีมีสติปัญญามีเหตุผลจะพูดแบบนี้ไม่มีหรอกครับก็เหมือนกันครับที่บอกว่าไม่รับอิสลามหรอกเพราะอยากกินหมูก็ไปพิจารณาตัวเองดูกันแล้วครับพูดแบบนี้มีเหตุผลหรือเปล่านะครับก็ไม่ต้องเยอะครับฝากแค่นี้ครับ